ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เราพูดไปหลายหนแล้วว่าพรรคเพื่อไทยมีความตั้งใจที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ต้นปีหน้า ค่าแรงขึ้นแน่นอน
ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
สมน้ำหน้ากูที่ไล่ลุงตู่ออกจากนายกรัฐมนตรี หนีเสือปะจระเข้แล้วกูงานนี่ <laughs> ลุงตู่ยังมีบัตรสามร้อยไว้ซื้อซื้อรถ ซื้อรถดีซื้อน้ำปูน้ำปลาแต่บักเศรษฐาเนี่ยบ่มีเหี้ยอีหยังเลย คันบ่มีรัฐบาลลุงตู่ในมือนั้นกูก็สิบ่ฮู้ดอกว่ารัฐบาลชุดนี้มันเหี้ยกว่าลุงตู่อีกและกูก็สมน้ำหน้าคนทั้งประเทศรวมทั้งตัวกูด้วย ที่ไล่ลุงตู่ออกจากกันเป็นนายกรัฐมนตรีในคราวนั้น <laughs> สมน้ำหน้า สิได้อดตายทั้งประเทศละมึงบัดนี้ คันเปรียบกับลุงตู่กับรัฐบาลเศรษฐา กูว่ารัฐบาล ลุงตู่นั่นดีกว่ารัฐบาลเศรษฐาอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยล่ะ เออยังได้เงินอีหยังอีหยังแล้วก็ให้เบิดทุกอย่างบ่ว่าเงินเขาเงินไห้เงินหน้าสาม
ต้นปีหน้า ค่าแรงขึ้นแน่นอน
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ต้นปีหน้า ค่าแรงขึ้นแน่นอน
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ต้นปีหน้า ค่าแรงขึ้นแน่นอน
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ